ภิกษุนะ
จงอย่าได้
ซึ่งเป็นเหล่าสาวก ลูกของพระพุทธเจ้า
ความอาฆาตพยาบาท
นะ ในยุคสมัยนี้
เบียดเบียน
เราเหล่าพระสงฆ์ไม่ควรที่จะพูดว่าสายนั้นสายนี้
ทุกใจ
ไม่ต้องพูดแล้ว สายเดียว
ไม่มีแตก
คือสายพระพุทธเจ้า
ไป
สายพระสมณะโคดม นะไม่มีสายอย่าแบ่งแยกกันเลย
สัตว์ สิ่งที่มี
โลกนี้จะได้เกิดความสันติสุข นะ สิ่งเหล่านั้นธรรมชาติธรรมดานั้นเขาไม่ได้กางกั้นนะเราเหล่ามนุษย์นี่แหละ ที่แบ่งแยกกันเอง
สัตว์ที่
แบ่งเขาแบ่งเรา
ทั้งหลายทั้ง
แบ่งเชื้อชาตินั้นชนชาตินี้ ธรรมชาติธรรมดา เกิดแก่เจ็บตาย
ชาย
ไปพิจารณาดูว่าเขาเลือกไหม
พระอริย
นะเศรษฐีผู้ดีไพร่ล้วนแล้วแต่มีสภาวะอันเดียวกันเท่านั้น
ชนทั้ง
คือความเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ปวง
มีสภาวะอันเดียวกัน
มันทั้ง
ดังนี้เป็นต้น